มาถึงขั้นนี้แล้วจะไม่แกะออกมาดูนะครับว่ามัน Layout Setup ในตัวเครื่องเป็นยังไงแล้วคงไม่ใช่ทาง droidsans แน่นอนครับ ลุ้นอยู่นานเลยครับว่า MacBook Air M ทู ที่กดสั่งไปนี่จะมาถึงวันไหนครับ เพราะว่าเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มได้รับเครื่องกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ก็เดี๋ยวทาง droidsans จะมา Unbox ครับ แกะกล่องไปพร้อมกันเลย ซึ่งตัวนี้ที่เรากดสั่งมาก็จะเป็นสีพิเศษตัวหนึ่งของซีรีส์นี้ก็คือสี Midnight นั่นเองครับ กล่องของ MacBook Air นะครับ ก็ทำออกมาได้แบบแกะครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตอนแรกผมพยายามจะแงะเหมือนกันนะ เฮ้ย ถ้าเราจะเอาตรงนี้ออกมา แล้วแบบดึงดึงให้มันปลดล็อกได้ไหมแล้วดึงเครื่องออก ปรากฏว่าไม่ได้ครับ คือเขาล็อกมาให้เราต้องการแกะจากไอตัวที่เขาทำรอยเปล่าไว้ตรงกลางเนี่ย แล้วกางออกซ้ายขวา ไม่ได้มีช่องที่แบบเปิดแล้วมันเลื่อนตัวกล่องออกมาได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องแกะครับ อ่านี่แหละครับ ถ้าเราแกะออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถจะเปิดฝั่งซ้ายขวา ส่วนนี้ก็คือ MacBook Air M ทู ครับ สองพันยี่สิบสอง ที่มาพร้อมกับตัวนี้เราสั่งเป็นตัว แรม แปด แล้วก็ เอส เอส ดี สองห้าหก มานะครับ กับสี Midnight แม้ว่าเครื่องจะดูบางครับ แต่กล่องนี่ โอ้โห หนาใช้ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูว่าภายในกล่องเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ คือ iPhone ก็ไม่แถมอะไรมาเลย แต่ MacBook ก็น่าจะแถมอะไรมาให้บ้างใช่ไหมวิธีการแกะกล่องสินค้า Apple ครับมี สอง รูปแบบ ต้องการจะแกะให้เน้นความสวยงาม เหลือพลาสติกเอาไว้อยู่นะครับ เราก็จะเอาคัตเตอร์หรือมีดมากรีดกรีดกรีดด้านหลังให้ยกได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Apple ก็มีการใช้ตัวเทปนะครับ แบบนี้มาแปะพร้อมกับเนี่ยเขาจะเจาะส่วนของตัวพลาสติกเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราการจะแกะก็แค่ดึงออกปั๊บ แล้วก็ไปเลยครับ เหมือนพวกกล่อง iPhone น่ะ นี่ครับภายในกล่อง อันนี้ทำไมต้องมีกลมๆตรงนี้ด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะลองก่อนยกขึ้นมาฟึบนะครับ ก็จะเป็นการยกทั้งตัวเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้หลายคนที่เห็นเขา unbox หรือแกะกล่องสีอื่นไปนะครับ นี่เลยครับ รอบนี้ Apple ครับทำสีของตัวสายชาร์จนะครับ มา match กันแล้ว ถ้าคุณสั่งเครื่อง Midnight คุณก็จะได้สีสายแบบไก่ตอน เอ้ย Midnight เหมือนกันครับ ไม่ใช่ Midnight ไก่ตอน ประมาณนี้ อ้าวทำไมทำไม่ครบล่ะพี่ ทำไมฝั่งนี้เป็นสีขาว เพราะอะไร เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์หรือเปล่า อ่า นั่นไง เห็นไหม เพราะว่า Apple ครับ บอกว่าไม่เปลี่ยนสีอะแดปเตอร์แล้วกันนะ เวลาจะเสียบก็จะได้เข้ากันครับ เป็นสีขาวเหมือนกันแบบนี้ สติกเกอร์ยังมีอยู่ไหม สีอะไร อ่า Midnight ครับ สีดำไม่ใช่ดำด้วย ต้องบอกไว้ก่อนว่าสี Midnight ที่เราคิดว่าเป็นสีดำได้ก็เหมือนเป็นสีดำนะครับ แต่พอมันกระทบกับแสงแล้วมันเป็นสี ออกเทาๆน้ำเงินน้ำเงินไหมอ่ะ มันไม่ได้ดำไม่ได้ดำสนิทนะเขาคาดว่าตัวสีอื่นก็จะแถมสติ๊กเกอร์ที่เป็นโทนสีเดียวกันมานะครับ กับตัวเครื่องที่เราสั่งไปเนาะ นี่ครับผมสี Midnight ส่วนที่ดำที่สุดของ MacBook Air M ทู Midnight ก็คือโลโก้ Apple ตรงกลางครับ ดูดำสุดแล้ว ส่วนที่เหลือเห็นไหมครับ โดนแสงปั๊บ กลายเป็นสีออกน้ำเงินเข้มๆอ่ะ มันไม่ใช่เทาด้วยนะ มันเป็นน้ำเงินเข้มๆนะครับ Midnight แล้วก็รอบนี้กับการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ MacBook Air Generation ก่อนเนี่ย มันจะเป็นการดีไซน์ให้ตัวเครื่องเป็นลักษณะโค้งลงมาใช่ป่ะ แต่ว่ารอบนี้ครับ เป็นแบบ flat ก็คือเท่ากันทั้งหมด มันคือดีไซน์คล้ายกับตัว MacBook Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่มีการปรับให้แบบเป็น flat ทั้งตัวเครื่องเลยไม่ได้มีการทำ slope ไล่ความหนาความบางนะครับ ตัวผิวนะครับของตัวสี Midnight เนี่ยมันก็เป็น matte นะครับ แล้วก็เหมือนที่เขาบ่นๆกันเรื่องของรอยนิ้วมือครับ มันเป็นคราบอยู่บนทั้งบริเวณฝาหลัง แล้วก็ด้านล่างตัวเครื่องได้ง่ายมากๆ และเขาก็บอกด้วยว่านอกจากจะเป็นรอยง่ายแล้ว ยังเช็ดออกได้ยากด้วย หรือเราต้องซื้อผ้า Apple มาใช้ด้วยหรือเปล่า โดนบีหกร้อยเก้าสิบครับ <laughs> แต่เดี๋ยวอาจจะลองหาเอาผ้าทั่วไปที่ไหนมาลองเช็ดก่อนนะปึ๊บอ่าเปิดเครื่องออกมาปั๊บนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนี้ต้องเป็นแบบนี้อยู่ดีนะ เพราะอะไรอ่ะ กลมๆตรงกลางอ่ะ มีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ผมลองจับข้างในแล้ว โอเค มันคือไอ้ชิ้นข้างในเนี่ย มันจะเป็นลักษณะผิวที่ไม่ได้เป็นเหมือนกับกระดาษสากๆครับ น่าจะป้องกันตัวของโลโก้ Apple ไม่ให้เกิดรอยขึ้นระหว่างการขนส่ง ผิวมันมันมันลื่นๆน่ะตรงเนี้ยกลมๆตรงกลางอ่ะ ไม่ใช่เป็นจอ super matte นะครับ แต่นี้มันคือกระดาษที่เอาไว้ป้องกันตัวของจอไม่ให้เกิดรอยเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็อาจจะยังชอบพกแบบนี้อยู่เวลาพับเครื่องเก็บ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับ ประมาณว่าเราจะวางไอ้ตัวกระดาษแบบนี้แล้วก็พับเก็บไปเพื่อป้องกันหน้าจอไม่ให้เกิดริ้วรอยนะครับ แล้วก็กางออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งครับ ไอ้กระดาษตัวนี้มันก็จะเริ่มยุ่ยเปื่อยสลายไปครับ สุดท้ายก็อาจจะต้องหาวิธีการป้องกันหน้าจออื่นมาแทน ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเลือกใช้เป็นพวกฟิล์มกันรอยหน้าจออะไรเงี้ยมาแปะนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมก็เอาจริงก็ยังมีความกังวลเรื่องของการที่ส่วนของไอ้ชุดคีย์บอร์ดอะ เวลาพับลงไปแล้วอะบางครั้งมันอยู่ในกระเป๋าเรานั่งพิงโดนกดทับอะไรบ้าง แล้วจะมีเป็นเหมือนกับรอยบนหน้าจอนึกออกใช่ไหมที่เหมือนกับลายตารางคีย์บอร์ดครับแล้วก็ต้องเอาผ้ามาเช็ดออกอะไรแบบนี้ ก็ หาวิธีการป้องกันไปแล้วกันเนาะสำหรับตัวของ MacBook Air M ทู นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องนะครับเฉลี่ยมันจะเบากว่ารุ่นที่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมลองถือแล้วเทียบกับตัวของ MacBook Pro เบากว่าเยอะเลย หน้าตาดีไซน์ครับอย่างที่บอกก็คือตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ MagSafe ซึ่งที่ความแตกต่างเมื่อเทียบกับ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ ตัวนี้จะได้เป็น MagSafe มาใช้งานพร้อมกับพอร์ต Thunderbolt นะครับที่เป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ สอง พอร์ต อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตัวของแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ให้เอาไว้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ตรงหน้าจอรอบนี้ขยายขึ้นจาก สิบสามจุดสาม นิ้วเป็น สิบสามจุดหก นะครับ พร้อมกับติ่งบริเวณหน้าจอด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับตัว MacBook Pro นั่นแหละ กับการใส่ตัวกล้อง FaceTime ที่มีความละเอียดมากขึ้น ความสว่างเพิ่มจาก สี่ร้อย นิตมาเป็น ห้าร้อย นิต ส่วนตัวเครื่องถ้าเกิดเทียบสเกลกันแล้วนะครับ พอเป็น Flat Surface แบบนี้นะครับทำให้ความหนาโดยรวมของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งตัวของ เอ็ม วัน เนี่ยมันสไลด์ curve ขึ้นมานะครับ มันจะบางสุดที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ บริเวณด้านหน้า แล้วก็หนาสุดส่วนท้ายๆนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เซนติเมตร น้ำหนักตัวนี้ หนึ่งจุดสองสี่ กิโล ตัวเก่า หนึ่งจุดสองเก้า กิโลนะครับ ก็ถือว่าเบากว่ารุ่นแรก แถมยังมาพร้อมกับระบบเสียงนะครับ รอบนี้อัปเกรดเป็นลำโพง สี่ ตัวนะครับ รอบทิศทางรองรับ Dolby Atmos ด้วยเกิดจะพูดถึงเรื่องของสเปคตัวชิปเซ็ตนะครับ Apple เอ็ม ทู เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัว ซี พี ยู แปด แกนกับ จี พี ยู สิบ แกนนะครับผมเทียบกับรุ่นที่แล้วก็จะเป็น แปด แกนกับ เจ็ด แกนถูกไหมครับ และในเรื่องของการประมวลผลพวกไฟล์ต่างๆนะครับ ตัวนี้มี Media Engine ที่รองรับ Apple ProRes RAW เข้ามาด้วยครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีการใช้งาน iPhone ถ่ายคลิปมาเป็น ProRes RAW เนี่ย ตัว เอ็ม ทู ก็สามารถประมวลผลได้เร็วกว่า แต่ก็ยังมีนะครับตัวของหน่วยความจำ เอส เอส ดี นี่แหละ ที่เขาบอกว่าตัวเวอร์ชั่น สองห้าหก นะครับ ของ MacBook Air เอ็ม ทู เนี่ยไม่แตกต่างจาก MacBook Pro เอ็ม ทู ครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวหน่วยความจำ สองห้าหก นะครับ จะมีการใช้ตัว NAND Flash เพียงชิ้นเดียวครับ ไม่ได้เป็นการใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คู่กันเหมือนเวอร์ชันที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำงานหรือว่าใช้พวกของการประมวลผลที่มีการเขียนอ่านบนตัว เอส เอส ดี มาก หรือมีการใช้ตัวของ Swap Memory บน Mac โอ เอส นะครับ มันทำงานได้ช้ากว่า เพราะว่า Input Output ความเร็วในการเขียนอ่านไม่พอนะครับ แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำงานได้ไม่แตกต่างครับ ซึ่งตรงนี้ครับการทดสอบเราเคยทำมาแล้วนะครับ กับตัวของ MacBook Pro เอ็ม วัน เทียบกับ เอ็ม ทู นะครับ ว่าเวลาใช้งานจริงแล้วมีความเร็วแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ในเวอร์ชัน สองห้าหก ที่มี เอส เอส ดี หรือว่าตัว NAND Flash เพียงแค่ก้อนเดียวนะครับ กับเวอร์ชัน ห้าหนึ่งสอง ที่มี NAND Flash สอง ตัวทำงานคู่กันครับ มาถึงขั้นนี้แล้วจะไม่แกะออกมาดูนะครับว่ามัน Layout Setup ในตัวเครื่องเป็นยังไงแล้วคงไม่ใช่ทาง droidsans แน่นอนครับ เดี๋ยวเราลองมาพยายามดูก่อนดีกว่าว่าจะสามารถแกะฝาหลังได้หรือเปล่า เพราะว่ารอบนี้เนี่ยการออกแบบตัวเครื่องดีไซน์ครับไม่ได้เหมือนกับตัวของ MacBook Pro และผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีโค้งเขี้ยวอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่ก็แอบแงะไป ง้างๆไปนิดนึงเหมือนกันนะ รอบนี้ก็กะว่าจะออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็จะได้เช็คด้วยว่า Layout ใหม่ที่บอกว่าจัดวางข้างในใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีการตัดเอาตัวของพัดลมกับระบบ cooling ออกไปด้วยเนี่ย ก็ไม่รู้จะส่งผลยังไงกับตัวเครื่องเวลาใช้งานหนักๆหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตแค่สี่ตัวนะครับ เป็นแบบหัวดาวๆนะ แล้วก็เหมือนกับไม่น่าจะมีอะไรล็อกอยู่นะครับ รอบนี้ เพราะว่าแค่หมุนขึ้นมามันก็ ลอยขึ้นมาแล้วอ่ะเนี่ย อ่า ก็ลอกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวงจรข้างในกันก็ต้องบอกว่ารอบนี้ครับ มีการปรับ Layout ใหม่หมดเลย แล้วก็มีความแตกต่างครับ จากตอนที่เราแกะตัว MacBook Pro M ทู ไปนะครับ ก็คือเขาจะมีพวกพลาสติกที่คอยซีลทุกชิ้นส่วนไว้หมดเลยนะครับ พวกเส้นริบบอนนะครับ เชื่อมต่อตัวพวก trackpad นะครับ แล้วก็ข้างบนนี่จะเป็นตัวเคเบิลเชื่อมต่อกับจอนะครับ แต่ความแตกต่างอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือรอบนี้เนี่ยเหมือนกับน็อตเยอะมากๆ แล้วถ้าเกิดสังเกตครับบริเวณด้านข้าง พวกพอร์ตต่างๆครับก็มีน็อตเหมือนกับจะแยกชิ้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ คาดว่าตัวของ MacBook Air M ทู เนี่ย Apple ได้ดีไซน์ใหม่หมดเลย เพื่อที่จะได้รองรับกับตัวของมาตรการทางอเมริกานะครับ หรือว่าตัวกฎหมาย Right to Repair ครับ คือทุกคนสามารถมีสิทธิ์ในการจะซ่อมตัวเครื่องหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเองได้นะครับ ก็เลยทำให้ Apple นั้นออกแบบให้เจ้า MacBook Air M ทู เนี่ยทุกชิ้นส่วนสามารถซื้ออะไหล่ไปถอดเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ จากเดิมเห็นว่าพวกพอร์ต ยู เอส บี หรือว่าตัวของ Thunderbolt เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับตัวของพวก Daughter Board ครับ รอบนี้เหมือนกับว่า จะเป็นการใช้น็อตยึดแยก แล้วก็มีพวกสายริบบอนนะครับเชื่อมกับตัวบอร์ดอีกทีนึง เพื่อจะได้สามารถแกะเปลี่ยนได้ทุกชิ้นนั่นเองครับ แต่ ผมว่าขั้นต่อไปเนี่ยที่จะเข้าไปดูตัวของเมนบอร์ดเนี่ยน่าจะยากแล้วครับ อาจจะต้องขอข้ามไปก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยไม่รู้ใช้เวลาในการแงะทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอาจริงผมก็กลัวว่าแกะแล้วจะพังเหมือนกันครับ ก็เลยขออ้างอิงพวกภาพตัวอย่างที่เขาถ่ายกันมานะครับ คือพอเราแกะชิ้นนี้ออกมาทั้งหมดน่ะน็อตเยอะมากเลยอะมันจะมีส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะเห็นเลยว่ามีช่องที่ว่างอยู่ของตัว เอส เอส ดี นั่นหมายความว่าเวอร์ชันของ MacBook Air M ทู นะครับ ก็มีการเลือกใช้หน่วยความจำเป็น NAND Flash ก้อนเดียวนะครับ ในเวอร์ชัน สองร้อยหก กิกะไบต์ ครับ ถ้าเกิดคุณซื้อตัว ห้าหนึ่งสอง มา คุณจะได้ตัว NAND Flash สองห้าหก สอง ก้อนทำงานคู่กันนะครับ ความเร็วในการเขียนอ่านตัวของหน่วยความจำก็เท่ากับเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการประสิทธิภาพความเร็วในการใช้งานแบบพวกโหมดทำงานหนักๆ overload คุณทำพวกตัดต่อวิดีโอครับไฟล์ขนาดใหญ่ มีการใช้งานพวก Effect Filter ต่างๆ ทั้งการแต่งภาพ Lightroom หรือว่าพวก Photoshop นะครับ ก็อาจจะแนะนำให้เลือกซื้อเป็นเวอร์ชั่นที่อัพแรมขึ้นไปเป็น สิบหก แล้วก็หน่วยความจำเพื่อได้ความเร็วในการเขียนอ่านแบบเต็ม speed นะครับ ก็อาจจะต้องไปขยับเป็นตัว ห้าหนึ่งสอง ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะเปิดเครื่องมา setup ตะกี้นี้นะครับ โดยที่เราก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ตรงไหนของ แผงหลังนี่มันคือ ลำโพงลำโพงอะไรครับก็เลยยังไม่ได้ปิดฝาหลังเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองสัมผัสปรากฏว่าเอ๊ะ ส่วนของตัวชิป เอ็ม ทู ครับน่าอยู่บริเวณประมาณช่วงนี้แหละก็ถือว่ามีความอุ่นระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ารอบนี้เนี่ย Apple เลือกปรับดีไซน์ใหม่ให้ตัวของ Air เนี่ยมันเบาบางกว่าเดิม ก็เลยตัดเอาส่วนของระบบ heat pipe แล้วก็พัดลมระบายความร้อนออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในการทำงานถ้าเกิดเราใช้แบบพวกพลังประมวลผลหนักๆแล้วเนี่ยความร้อน ซี พี ยู มันจะขึ้นไปถึงขนาดไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับตัวเครื่องมันก็ เบาบางลงด้วย ตอนนี้ก็เบากว่าเดิมอีกเพราะเราเอาฝาหลังออก ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว MacBook Air เอ็ม ทู นะครับเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดกับสีใหม่นะครับ Midnight จริงๆรอบนี้มันจะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีใหม่ก็คือตัวของ Starlight นะครับที่เป็นออกสีแบบทองๆหน่อยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ อาจจะลองไปเช็คตอนนี้ที่หน้าช็อปก็ยังไม่มีวางด้วยนะของ เอ็ม ทู นะครับก็เดี๋ยวเห็นว่าสัปดาห์หน้าครับน่าจะมีตัวของสี Starlight มาด้วย ถ้าเกิด ยังไงมี request ตรงไหนเพิ่มเติมอาจจะมาทดสอบกันครับ แกะ unbox ให้ดูว่าสี Starlight เมื่อเทียบกับตัว Midnight แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้รอยนิ้วมือก็ เริ่มจะเต็มแล้วครับ เหมือนกับผมทำสีพิเศษให้กับตัว Midnight ไปเลยเห็นปะ นี่เต็มเลยแค่จับพลิกมาครับรอยคราบมันขึ้นมาเพียบเลยครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เรามีผ้าเช็ดรอยของ Apple นะครับไมโครไฟเบอร์ ลองมาดูกันดีกว่า ที่บอกว่าเช็ดยากหนักหนาเนี่ย ถ้าเจอผ้า Apple จะเป็นยังไงปั๊บ เหลือเท่าเดิม <laughs> โอ้ ตรงนี้ผ้า Apple ก็อาจจะยังช่วยไม่ได้นะครับ ตามที่เขาบอกกันนี้ครับ เช็ดออกยากจริงๆ เฮ้ย รู้สึกเหมือนอยู่ในพวกรายการทีวีเลยอะ ที่แบบลองเช็ดฝั่งเดียวดูก่อน โอ้ซาร่า มันสะอาดแล้ว ยังไม่มาก แต่ก็ฝั่งนี้สะอาดแล้วนะครับ และนี่คือ MacBook Air เอ็ม ทู นะครับ การ Unbox นะครับ ให้ดูสีใหม่ Midnight แล้วก็โครงสร้างในตัวเครื่องที่ตอนนี้ Apple ก็ปรับมาใช้ลักษณะที่เอื้อต่อการแกะซ่อมบำรุงเองนะครับน็อตเพียบเลย แต่ว่าได้ตัวเครื่องที่เบาบางกว่าเดิม แล้วก็สเปคโดยรวมผมว่ารอบนี้เนี่ย Apple Air เอ็ม ทู นะครับ มันคุ้มกว่าตัวของ MacBook Pro นอกจากจะได้หน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วตัวเครื่องบางลง ตัวกล้อง FaceTime ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเทียบราคากับตัว Air เอ็ม วัน ในตอนนี้ก็ยังถือว่าแอบแพงกว่าพอสมควรนะครับในการจัดพวกสเปค เพราะว่าจริงๆแล้วก็มันอัปเดตไปในส่วนที่ เป็นฝั่งของ High End User เขาใช้งานกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วๆไปนะครับ ตัวของ MacBook Air ตัว เอ็ม วัน เนี่ยยังถือว่าคุ้มค่ากว่าอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ยังไงตอนนี้ผมหาทางประกอบฝาหลังกลับเข้าไปก่อนครับ เหมือนกับมีตัวล็อกอยู่นิดหน่อยเนี่ย จะยังไงวะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อืม อันนี้แหละ อันนี้แหละ รอบที่แล้ว